ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจที่เราควรรู้มาแบ่งปันทุกๆคนนะคะ คือเรื่องของ สิบเจ็ด วินาทีเปลี่ยนชีวิตของอับราฮัมฮิกส์ เรามาฟังกันเลยว่ามีวิธีการและหลักการยังไง ถึงจะใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีเปลี่ยนชีวิตกัน กฎ สิบเจ็ด วินาทีเปลี่ยนชีวิตของอับราฮัมฮิกส์ เป็นแนวคิดที่มาจากการสอนเรื่องกฎแรงดึงดูด แนวคิดนี้เชื่อว่าความคิดและความรู้สึกของเรามีอิทธิพลต่อสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาในชีวิต และสร้างพลังบวกในเวลา สิบเจ็ด วินาทีสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ กฎนี้อธิบายว่าหากคุณสามารถมุ่งมั่นคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการเป็นเวลาอย่างน้อย สิบเจ็ด วินาที โดยไม่ให้ความคิดลบหรือสิ่งรบกวนอื่นๆเข้ามาแทรกแซง คุณจะเริ่มสร้างพลังงานที่สามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตได้ และถ้าหากคุณสามารถทำได้ต่อเนื่องถึง หกสิบแปด วินาที พลังงานนั้นจะยิ่งมีความเข้มข้นและมีเพราะฉะนั้นหากท่านอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต เรามาลงมือทำตามกฎ สิบเจ็ด วินาทีแบบง่ายๆกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง หาที่เงียบๆสงบๆ หาสถานที่ที่คุณสามารถนั่งหรือยืนได้อย่างสบายใจ ไม่มีสิ่งรบกวน ข้อสอง จะนั่งสมาธิ นั่งหลับตาก็ได้นะคะ หรือหากหลับตาไม่ได้ ให้มองหาจุดที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายค่ะ สาม เลือกคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในอาชีพ หน้าที่การงาน ความรัก การเงิน สุขภาพ หรือสิ่งอื่นๆที่คุณปรารถนา ข้อสี่ มุ่งมั่นความคิดถึงสิ่งนั้น มุ่งมั่นความคิดถึงถึงสิ่งที่คุณต้องการเป็นเวลาอย่างน้อย สิบเจ็ด วินาที โดยไม่ให้มีความคิดลบแทรกหรือสิ่งรบกวนอื่นๆเข้ามาแทรกแซง ห้า เสริมพลังงาน หากทำได้แล้วให้ลองทำต่อเนื่อง ให้ถึง หกสิบแปด วินาที เพื่อเพิ่มพลังความคิดให้เข้มข้น มีพลังงานมากขึ้น การฝึกฝนนี้ให้คุณทำเป็นประจำทุกวัน จะช่วยทำให้คุณสร้างพลังบวก และดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้ทุกท่านลองฝึกกันดูนะคะ หากท่านใดเอาไปฝึกแล้วได้ผลเช่นไรบ้าง กลับมาเล่าให้ฟังใต้คลิปนี้ คอมเมนต์ เล่าประสบการณ์ แชร์และแบ่งปันกันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องครูปุ๊กศิริรัตน์ สุดท้ายนี้เรามีสิ่งดีๆที่อยากจะนำเสนอคุณ คือเป็นก้อนอัญมณีมหัศจรรย์ ซึ่งเป็นก้อนพลอยดิบพม่าแท้ วิธีใช้ก่อนนอนให้ถือก้อนนี้กำไว้ในมือเพื่อเป็นการถ่ายโอนพลังงานลบจากร่างกายไปยังก้อนอัญมณี แล้วก็อธิษฐานหรือตั้งจิตคิดถึงแต่สิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้น ก้อนอัญมณีนี้มีพลังจะช่วยทำให้คุณได้สิ่งที่คุณต้องการสมปรารถนาเร็วขึ้น ใครสนใจอยากเอาไปใช้ ทักแชท สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ แอด ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ